สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ห้องเรียนครูฟ้านะคะ พบกันเช่นเคยค่ะในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ วันนี้ครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ไปช่วยคุณครูสำรวจข้อมูลนะคะ แต่ก่อนที่จะไปสำรวจข้อมูลนะคะ เราก็มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของวิชานี้กันก่อนนะคะ ในเรื่องนี้ว่าเรา มีวัตถุประสงค์อะไรนะคะ ในเรื่องนี้นะคะเราก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ประมวลผลข้อมูลเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้เรื่องสำรวจสัตว์นะคะ ในชั่วโมงที่แล้วนักเรียนสำรวจสัตว์ ที่ปรากฏในภาพนั้นไปหรือยังนะคะ ถ้ายังก็ไปสำรวจในคลิปเดิมนะคะ แล้วก็เขียนบันทึกไปให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะทีนี้คุณครูก็จะให้เราดูข้อมูลนะคะ อีกรอบนึงนะคะ เพื่อเป็นการทบทวน นะคะทีนี้ภาพพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ครู ครูพูดถึงข้อมูล นักเรียนทราบไหมคะ ข้อมูลคืออะไร ข้อมูลหมายถึงลักษณะหรือรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด ตัวอย่างเช่น ข้อมูลเกี่ยวกับคน สัตว์ สิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเองค่ะ สำหรับกิจกรรมต่อไป เราไปช่วยโป้งก้อยอิ่มสำรวจสวนของคุณปู่คุณย่า เพื่อเตรียมน้ำให้เพียงพอสำหรับการเพาะปลูกกันนะคะ
ก่อนที่นักเรียนจะไปช่วยโป้งก้อยอิ่มสำรวจสวน ครูแนะนำให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์สำหรับบันทึกและรวบรวมข้อมูล เช่น ปากกาดินสอยางลบและสมุดบันทึกค่ะ และระหว่างเตรียมอุปกรณ์ อย่าลืมหยุดการเล่นคลิปไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ เอ๊ะ นั่นอิ่มลอยอยู่บนท้องฟ้าแล้ว ใช่แล้วค่ะ การสำรวจครั้งแรกของเราจะดูจากภาพถ่ายที่อิ่มถ่ายมาจากอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะ นักเรียนรู้จักไหมคะ โดรนคืออะไร เราไปดูพร้อมกันค่ะ
เรามาดูกันนะคะ ว่าโดรนมีอุปกรณ์อะไรบ้าง โดรนมีใบพัดค่ะ และอุปกรณ์ควบคุม นักเรียนอยากรู้จักโดรนมากกว่านี้แล้วใช่ไหมคะ เราไปดูรายละเอียดในเกร็ดน่ารู้กันค่ะ
โดรนก็คืออากาศยานไร้คนขับ ซึ่งบินได้ โดยไม่ต้องมีนักบิน แต่มนุษย์สามารถควบคุมได้จากระยะไกล หรือควบคุมด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินั่นเองค่ะ สำหรับประโยชน์ของโดรน เช่น ใช้ถ่ายภาพมุมสูงเพื่อความสวยงาม ใช้บินสำรวจพื้นที่ภัยพิบัติ
หรือเป็นภัยต่อชีวิต
เพื่อไม่ให้มนุษย์ต้องเสี่ยงอันตรายนั่นเองค่ะ และนี่คือภาพที่อิ่มส่งมาให้ค่ะ นักเรียนลองบันทึกข้อมูลที่ได้นะคะ มีอะไรบ้างคะ เราไปดูเฉลยกันค่ะ บ่อน้ำ มังคุด บ้าน มะเขือเทศ ดาวเรือง และผักสวนครัวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากการสำรวจพบว่าพื้นที่มีทั้งหมด สิบหก ส่วนใช่ไหมคะ และแต่ละชนิดแบ่งพื้นที่อย่างละกี่ส่วน นักเรียนสามารถหยุดการเล่นคลิปและบันทึกคำตอบได้ค่ะ แปลงผักสวนครัวและสวนมะเขือเทศใช้พื้นที่อย่างละสามส่วน สวนมังคุดใช้พื้นที่สี่ส่วน และสวนดอกดาวเรืองใช้พื้นที่ไปสองส่วนนั่นเองค่ะ ตอนนี้โป้งและก้อยก็ได้ข้อมูลการใช้พื้นที่มาแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปว่าคุณปู่คุณย่าต้องการทราบว่าจะต้องเตรียมน้ำปริมาณเท่าใด จึงจะเพียงพอกับการเพาะปลูก คุณปู่เลยนำหนังสือคู่มือเกี่ยวกับความต้องการน้ำต่อพื้นที่หนึ่งส่วนของพืชแต่ละชนิดมาให้โป้งและก้อย จึงช่วยกันบันทึกข้อมูลเพิ่มเติมลงไปดังนี้ค่ะ แปลงผักสวนครัวมีพื้นที่สามส่วน มีความต้องการน้ำต่อพื้นที่หนึ่งส่วนคือ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ หน่วย สวนมะเขือเทศมีพื้นที่สามส่วน มีความต้องการน้ำต่อพื้นที่หนึ่งส่วนคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วย สวนมังคุดมีพื้นที่สี่ส่วน มีความต้องการน้ำต่อพื้นที่หนึ่งส่วนคือ สี่ร้อยห้าสิบหก หน่วย และสวนดอกดาวเรืองมีพื้นที่สองส่วน มีความต้องการน้ำต่อพื้นที่หนึ่งส่วนคือ เจ็ดสิบเก้า หน่วยนั่นเองค่ะ เราต้องเตรียมน้ำไว้สำหรับผักสวนครัวกี่หน่วยคะ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ คำตอบก็คือต้องเอาสามคูณกับเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะนักเรียน โอ้โห ผลลัพธ์ที่ได้ตั้ง สองพันสามร้อยแปดสิบสอง หน่วยแน่ แล้วสวนมะเขือเทศ สวนมังคุด และสวนดาวเรืองล่ะคะ จะต้องมีข้อมูลเยอะมากแน่ๆเลย เราจะทำอย่างไร ที่จะคำนวณข้อมูลเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องคะ ครูมีตัวช่วยมาแนะนำค่ะ และตัวอย่างของครูก็คือ โปรแกรมตารางทำงานหรือ Spreadsheet นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับการประมวลผลข้อมูล ตัวอย่างเช่น Open Office Calc Microsoft Excel ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตค่ะ และ Google Sheet เป็นโปรแกรมตารางทำงานออนไลน์ ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการทำงานนะคะ
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะ เป็นโปรแกรมนะคะ ตัวอย่างโปรแกรมในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ แต่ทีนี้คุณครูก็จะให้เราเก็บรวบรวมข้อมูลเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นการสำรวจข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับอาหารที่เพื่อนชอบนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ทีนี้ให้นักเรียนสำรวจข้อมูล ที่เพื่อนชอบนะคะ มันจะมีใน สี่จุดสอง เนาะ แล้วก็ สี่จุดสาม นะคะ สำรวจอาหารนะคะทีนี้การเขียนข้อมูลลงไปในตาราง สี่จุดสอง เนาะ ให้เราทำแบบนี้นะ ถ้าใครชอบในในข้าวมันไก่ สมมุติข้าวมันไก่เนาะ คนชอบ หนึ่งคน สองคน สามคน อ่า สี่คน ถ้ามีคนที่ห้าให้เราเขียนแบบนี้นะ นี่ห้า แบบนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ทีนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะ ก็จะเกี่ยวกับข้อมูลเหมือนเดิมค่ะ ข้อมูลก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ วิธีการสำรวจข้อมูลเช่น สังเกต การวัด การสัมภาษณ์ แล้วก็ทำแบบทดสอบด้วยกระดาษหรือออนไลน์นะคะ เด็กๆก็เคยทำแล้วแบบทดสอบออนไลน์นะคะ แล้วก็การสังเกตสัมภาษณ์ อย่างเช่นคุณครูให้เราไปสัมภาษณ์เพื่อนในกลุ่มไลน์นะคะ เช่นไปสำรวจว่าเพื่อนคนไหนชอบอาหารอะไรนะคะ ทีนี้เราก็ได้ลองสำรวจแล้วก็รวบรวมข้อมูลนะคะ เราดูในกิจกรรมที่ สี่จุดสอง แล้วก็ดูว่ามีอาหารอะไรที่เราชอบนะ แล้วก็พิมพ์ลงไปบอกเพื่อนว่าเราชอบอาหารอันนี้นะคะ พิมพ์ลงไปเลยในบรรทัดเดียวกันนะ อย่าอย่าเด้งไปทีละอันนะ มันจะไม่รู้ว่าของใครนะคะ ทีนี้เพื่อนคนอื่นเขาก็จะให้ข้อมูลเรานะคะ แล้วทีนี้เราก็รวบรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะคะ ที่ได้มาแล้วก็เขียนลงไปในแบบฝึกหัดนะคะ ค่ะสำหรับวิดีโอในวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากให้นักเรียนไปสำรวจข้อมูลเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็อย่าลืมทำการบ้านแล้วก็สำรวจข้อมูลให้ครบนะคะเพื่อนๆทุกคนก็ให้ความร่วมมือกับเพื่อนที่เขาส่งข้อมูลให้ด้วย แล้วก็แชร์ความแชร์ข้อมูลกันนะคะ เพื่อที่จะได้ทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมเช็คชื่อด้านล่างกดไลค์ให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ